นี่เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวจะเล่าอันนี้ให้ฟัง อันนี้คือมันคือเป็นดวงสัญลักษณ์ดวงตาปีศาจหรืออะไรสักอย่างเนี่ย มันเป็นเครื่องรางของแบบ ของที่ประเทศตุรกี เธอเดี๋ยวจะเดมไปแทนละ เดมมาเลย ขอโทษนะ มันเหมือนมันเป็นเครื่องรางของตุรกีใช่ไหม แล้วเป็น feel เหมือนแบบว่าปัดเป่าอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ไม่ดีออกไป ปีนี้ขอให้ได้เจอกันบ่อยๆนะคิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับ แล้วเป็น feel เหมือนแบบว่าเราอะ มันจะมีหลายเส้นใช่ไหม มีหลายแบบมาก แต่ว่าเราอะเลือกจับอันเนี้ยอันแรก เพราะเรารู้สึกว่าเราถูกแบบโชคชะตาแบบรู้สึกว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ทำไม่รู้เหมือนอาจจะเพราะดีไซน์ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าอะไรบางอย่างสักอย่างที่เราทำให้แบบจับเส้นนี้เส้นแรกอะไรใช่ไหม แล้วก็ไปดูแบบเส้นอื่นมาด้วย แล้วพอทีนี้เสร็จ เหมือนตอนนั้นก็ไปกับน้องมีนใช่ไหม แล้วพอสักพักเนี่ยน้องมีนก็เดินมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันมีแบบว่าเป็นประจำวันเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย อยากเจอแล้วอยากเจอเหมือนกันครับ ใช่ แล้วพอทีนี้พอมันเป็นเจอวันเกิดใช่ไหมน้องมีนก็เลยบอกว่าเอ้ยอันนี้ของคนวันพุธอันนี้ของคนวันนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็เลยย้อนกลับไปดูเส้นเนี่ยที่เราจับเป็นเส้นแรกอะคือมันเป็นแบบของวันพุธ ซึ่งหนูอะเกิดวันพุธใช่ไหมแล้วหนูก็เลยแบบตกใจมากก็เลยต้องซื้อเลย ปีนี้ส่วนใหญ่จะไปหาฟอร์จูนทั้งงานเลยครับ <laughs> ใช่ก็เลยตกใจมากก็เลยต้องซื้อน้องคนนี้มาเพราะรู้สึกว่า อาจจะเป็นโชคชะตาอะไรบางอย่าง ซึ่งทุกคนอาจจะสังเกตได้ว่าอันเนี้ยกับอันเนี้ย มันเหมือนกัน ซึ่งตอนที่หนูซื้ออันเนี้ย คือหนูไม่รู้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของตาปีศาจใช่ไหม แล้วพอมันมีวันที่ไปเที่ยวอ่ะก็เลยหยิบเส้นนี้ขึ้นมาแล้วก็ใส่กำไลแล้วก็แบบเพื่อนแบบน้องมีนทักอ่ะว่าแบบเฮ้ยกำไลกับสร้อยเหมือนกันเลยหนูก็เลยแบบเฮ้ยมันคือแบบว่าโชคชะตามากๆเลยอ่ะที่แบบว่าเรามีอันนี้แล้วก็มีอันนี้เหมือนกันพอดีเป๊ะๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบโหมันจะต้องแบบว่าศักดิ์สิทธิ์แน่ๆเลยอะไรเงี้ยก็เลย สาธุสาธุสาธุอะไรเงี้ย <laughs> หมดแหละเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง <laughs> สายมูมาก ไม่ได้ ตอนนั้นตอนแรกเราอ่ะไม่ได้มูขนาดนั้นแต่เหมือนแบบว่าเราแค่รู้สึกว่ามันมีพลังบางอย่างกับเส้นเนี้ยกับสัญลักษณ์อันเนี้ยเหมือนมีน้องคนนึง DM มาเหมือนกันว่ามันเป็นแบบ เป็นเครื่องรางที่เขาฮิตกันที่ประเทศตุรกีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเราก็เลยไปทำการศึกษาดูแล้วอะไรดูอะไรเงี้ยมันก็เลยจะกลายเป็นที่พึ่งจิตใจของหนูในปีนี้อะไรเงี้ย กำไรช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีฟอจอไม่กลัวพี่หายไปเบื่อไม่หายสิ ยิ้มตาหมกย้อนหน่อย <laughs> มูเตลูมูเตลู